ตะกี้ใส่พริกป่นเลย
อ๋อ เอาสูตรเดิมสูตรนั้นใช้ใช้น้ำมันหอยนั่นเลยเพราะว่าเพราะว่าน้ำตาลเขาหมด
น้ำน้ำน้ำปลาเลยว่ะ น้ำปลามีเลย
น้ำตาลนี่รู้พอ ขอสุดท้ายน้องให้ลูกเหรอ
มันทายละให้บุกละ เราเลยก็ทายอ่ะ มันนี้จะได้คือสาย
เราเสียเพราะไม่ได้รู้
เห็นนะน้ำยาล้างมือ
ของอย่างนั้นเลย
เออ
นี่มันเล่นนะ
เออ
น้ำตาล
ที่หลังเลยไหม
มันมีน้ำตาลอะไรเนี่ยมันมีน้ำตาลอะไรเหรอ น่าจะ
ที่หลังนะ
ใช้สูตรกันได้แล้ว
เนาะ
ใช้พริกลาบด้วย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกี้ใส่พริกป่นเลย
ที่คนแยกบนหมดนะบนนะ
ที่หลังบน เหมือนกัน
บนในโลก นี่เราที่เราเก็บไว้ เขาไปท้ายไหน
ตะกี้ใส่พริกป่น
เออ
ขอเลย
ไปเลย
เลยละมันงาม
ใส่พริกลาบนะ
หอมอย่าง
เอาลองเขาก็ได้บ้าง
ว่าใส่
ใส่ ใส่นิดหน่อย
ใส่เลย
เนอะใส่เห็นได้ไหมนะ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
โอ้ยน้ำหอยเนาะ
ใส่มันหวานใส่หมดเลย
น้ำหอยล้ำเลย
มันหวาน แล้วก็ล้างน้ำใส่ใส่หมด
เอ้
มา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 
ย
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
เดี๋ยวพอละพอละพอละพอแล้ว
น้ำใส่หมดเลย ที่เหลือไว้อย่างนั้นล้างใส่กัน
เสียไปเกินขวดพุ่น
ไปตะหลิวไปฮักด้วย
แม่ เอาเรือเร็ว
มันแห้งไง
โอ้โหมันน่าหอม
หอมเลยหอมจุดนี้
บอกแล้ว มันจะได้เลย น้ำตาเนาะ
น้ำตาลก็ได้มีน้ำตาลหอยน้ำหวาน
น้ำหอย เหลือเยอะเยอะ
มัน
มันจะไม่พอแล้ว
หอม ตะหลิวไปฮักไง
ไอ้โอ้กระบอกว่ะ เร็ว หรือว่าแค่ไม่ใช่
กันกันเยอะที่มาอย่างนั้นเลยนะ
เออ ยิ้มหมด
ก็จริงว่า อันนี้ไปหน่อย เดี๋ยว
โอ้
ได้ยัง
ไอ้นี่ ยิ้มเหรอ
คือเขา
อืม หอมน้ำพริกลาบ
เออหมอแต่นู้น
ไอ้ยิ้มเลย
เออหมอกำลังเออทำแม่แม่
ยิ้มยิ้มเหรอยิ้มเหรอยิ้มเหรอ
เออหมอกัน
เออเอาเลยเอาเลยเลย
เออจะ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 
จิ้มเลยจิ้มเลย
แค่ไม่เออมันได้น้ำมันหอยอ่ะ อืมอืมนะ ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาได้บอก
ขาเลย ทำราคาเนี่ยมีขายปะด้วยนะ
สารเสียสารเสียหน่อย สารเสียหน่อย เออ
เออหวยใจหมอ
ชูรสชูรสชูรส
น้ำหวย หวยได้ไหม
แบบว่าเป็นชูรสที่ไหนนี่
ซื้อรถ
น้ำปลากับชูรส
น้ำปัดน้ำหวยได้ไหม
เจ้าไหม ล้าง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 
ว่าเราเหลือไปเกินขวดเป็นหลังอย่างนี้
นั่นนะ
โน่
มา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 
เดี๋ยวกูไม่ได้เรียนหลับหลับ
ใส่หม้อหน่อยนี่เนาะ
จริงๆบอกครับ
เออ
จริงๆบอกหอมเนาะ
พริกลาบหน่อยอ่ะ
พอยัง
หอมแต่ หอมมันหอมกูล้ำแต่อ๋อไม่เคยกินห้องกินอ่ะ หอมแต่ มาหลังเขียวหมดเลย เออเพราะว่าไม่โคกพริกเราเลย แต่มัน หอม
ไม่
ครบแล้ว
เสียดายเนี่ยเนาะน้ำตาลเนาะ
มาดูไทยนี่